ไม่นะ มาคนละแบบกัน
จริงเหรอ
น้ำจิ้มก็เผ็ด
เผ็ดเลยแหละเผ็ดตัวเลย
โอ้โหหน้าตู่ชัดมากอ่ะ
ทำนะ
ไม่อร่อยค่ะ
อันนี้ก็ปอเปี๊ยะสดเหรอ
หนูใส่
ชิมหน่อยดิ
ขอบคุณค่ะ
น้ำจิ้มเผ็ดนะเผ็ดมาก
เผ็ดน้ำจิ้มใส่นิดเดียวคือเผ็ดเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
จะช่วยเนี่ยวะ
สดแต่เช้าเลยเหรอแก
สดเลยแต่เช้าต้องสดเพราะหน้าเราสด วันนี้ไม่ทาแป้งเลยนะวันนี้
ใคร
เจ๊
กูไม่เชื่อมึงหรอก
อ้าวกูไม่ทาแป้ง
มึงเอาผ้าดำรูดสิเออไม่ทาแป้งจริง
อ้าว
จริงเหรอ
อ้าว
น้อยมีแป้งนะ อ่ะทำไมไอไลเนอร์ช้ำ
ก็ติดยาไม่เกี่ยวกับเนี่ยไม่ทาแป้งก็ติดไอเนอร์ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์บ้านก่อนนะสวัสดีพี่ดี
โอ้ สวัสดีทั้งวันเลยสวัสดีค่ะ
สดยามเช้า
เออค่ะไปเลยจ้า
อันนี้คือปอเปี๊ยะอร่อย
ค่ะดูค่ะ
เขาสูตรโบราณเลย
สูตรโบราณเลยเหรอ
โบราณเลย สังเกตว่าแป้งปอเปี๊ยะเขา
แล้ว
บน
น้องกระเพนนะคะ
เหมือนจะไปกินที่เราไปกินที่แถวบางลำพูแถวอะไรอย่างเงี้ย
เจี๊ยบ
ผักกับประตูก็พอแล้ว
ปุยซิต้า
เหมือนอันเดิมอ่ะ
แป้งอร่อยนะ
แป้งอร่อย
คิดว่าแม่เขาขายโบราณยายเขาขาย
น่ากินมาก
เออกระเบื้องแผ่น
น้ำมะปี๊ดอร่อยมากเลยนะ
น้ำมะปี๊ดคืออะไรนะ
มะปี๊ดนี่สุดยอดเลยใน
ค่ะ
น้ำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวน้ำมะปี๊ด
ดูสังเกตหน้าดิ
ค่ะค่ะค่ะ
สังเกตหน้านี้ด้วย
เหมือนน้ำมังคุดไหมครับพี่
ไม่รู้สังเกตหน้านะคะ
เออจะได้บอกแกไม่เอา
ไม่ผ่าน
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
คือเขาต้องการมีส่วนร่วมเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นแบบอีร้านนี้นี่อีกอ่ะอีดอกร้านโรตีก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะพวกหล่อนกลับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน
ตูเป็นไงบ้างคะสำหรับทริปจันทบุรี
ส้มเส้นยังไม่
ค่ามาก
โอ้ยย่อย
อร่อยอร่อยแม่กรอบ ของเก่ายังไม่ออกเลยของใหม่เพิ่มอีกแล้ว
แล้วก็ถูกกับเจ๊อีแอ้
ทำไมเจ๊เล่าเจ๊
ลำไยมันก็มันกับเจ๊อ่านสะดวนมาเราดู พี่กินข้าวหมูแดงเนี่ยนะสั่งได้เลยมาลงบัญชีกับหนูคนรู้จักหนู พี่เนี่ยเดินไปเลย
ไม่ก๋วยเตี๋ยวพี่เอาข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว
แต่หนูสั่งก๋วยเตี๋ยวมาให้แล้วพี่ต้องกินสองอย่าง
ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเอาใช่ปะล่ะ แต่มีหมูเต๊ะเรากินหมูเต๊ะได้พี่อยู่
ความ
สายยาสุ
ไม้ความยาววันความยาวเราเอาเท้าประตูก็ได้เท้ากับความกว้างของประตูเราวัดเหมือนเดิมมันแล้วตรงตัวที่เราทุบไม่ตรงนั้นเป็นพื้นเรียบเที่ยพื้นตรงนั้นเชี่ยไว้ตั้งเกิดกับผ้าได้ไง
รออาหารมาอยู่ค่ะสวัสดีค่ะอ๋อนี่ เอดัดโกลเด้นโดมสวัสดีพี่ทอมเอไซน้องกอพอน้องกอบเจี๊ยบน้องอุ๋ยค่ะ
เจ๊อยู่
เอมี่ดีว่าอ่ะโอ้ย
สวัสดีค่ะพี่เอมี่
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
เอมี่รีว่า
พี่มี่ไปภูเก็ตนี่นะใช่ไหม
สวัสดีค่ะพี่เอ
ไปภูเก็ตไม่เจอ
แม่ลอง
เสียดายอะไม่ได้เจอกันเลย มาเที่ยวพอดี
มาค่ะ น้องอุ๋ยกินไม่พูดไม่จา
ไปค่ะ
ปอเปี๊ยะเขาอร่อยนะพี่กินชิมปอเปี๊ยะไหม
ชาเย็นไหมมีชาเย็นไหม
ต้องชาแหละพี่ตีทำให้เรา ยังไม่ได้กลับค่ะกลับวันที่20
คือว่าถ้า
ใช่
เออ
มากับหนูไม่ต้องกลัวนะพี่โทน
ได้แม่ก็บอกแกได้แต่ว่าถ้าแกเทปูนถ้าเดี๋ยวคือแล้วว่ามันต่อทอย้ายต่อทอน้ำกินย้าย
อิ่ม
ชาเย็นฉ่ำ
ดีค่ะ กินเยอะมาก กลับวันที่20กัน
ชาเย็นฉ่ำมาก
น่าจะเทปูนแล้วนะพอแกบอกว่าวันนั้นคือจะถูดินแล้วก็เทปูน
The best ที่สุด
ชาเย็นเป็นชาแบบโบราณ
ลงไป
ตีวิทย์สวัสดีค่ะ
ไม่ คอนเซ็ปต์เจเขาหน้าสวยบ้านรวยผัวรัก
จริงเหรอ
เจ๊ไง ทำไม หน้าสวยบ้านรวยผัวรัก
สวัสดีพี่โจค่ะ
ไม่ เจ๊ดูนี่เหมือน
เออเออเออ
นี่พี่ทอมเหมือนวุ้นเส้นเหมือนกันนะ
รอบนี้ไม่เจอเอใส
เบื้องหลังการไลฟ์สด
นี่
ต่อแล้ว
พี่ทอมเหมือนวุ้นเส้นนะในไลฟ์สดเนี่ย
ก๊อฟแจ๊บอีกแล้วมาฆ่ากันตลอด
ใครบอกว่ารอบนี้ไม่เจอเอไซ
เอดัดโกลเด้นโดม
อ๋อคุณนายหวัดดีจ้า
เออ
เนาะทุกครั้งเลยเนาะนางมาต้องคาด
แม่บายแม่บอกถูกแม่เอ้ย
กับเราตลอดเลยเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราต้องถ้ามีโอกาสจะแวะไปหาที่โดมแล้วกัน
แม่ก็บอก
ใช่
เนาะไปแวะเยี่ยมเยียนกัน
เดี๋ยวมีโอกาสจะกลับจะไปเยี่ยมชมที่โดมนะคะวิตชาเย็นพี่ตี
อะไรยัง ไม่ถึงอะไรยัง
เป็นไงชาเย็นฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก
เพราะพี่กิน
ขอบคุณค่ะ
ต่างระดับตรง ฝ่ามือเลยเหรอ
ชาเย็นอร่อยพี่โจ
ไม่บ้าเหรอมันต่างระดับกันเกินเขาเอานิ้วเดียวพ่อ
เป็นชาเย็นแบบโบราณค่ะสวัสดีค่ะกมลทิพย์
นิ้วเดียวพ่อ
สริน ชยาพรเหรอพี่อุ๋ยหน้าขาวจัง
นิ้วมาทัดได้หนึ่งนิ้ว
พี่วาโยสวยจังค่ะขอบคุณค่ะพี่ตู่ก็พี่ตู่แม่ตู่ก็มา พี่หนูอยู่ซิดนีย์อยากกินมากจะลงแดงแล้วสวัสดีครับพี่วาโยลาลิต้าแสง
แม่อย่าลืมนะเดี๋ยวมันหลุดไปเลยนะแม่หลุดแน่นอน อย่าลืมนะห้องน้ำมันไม่ใช้นาน แม่หลุดแน่นอนเดี๋ยวเกิดเดินเดินลุกออกไปละไม่ใช้
สวัสดีค่ะแม่เจี๊ยบสวยสะดุ้งมาก สวัสดีค่ะพี่โย แม่ตู่สวยไหม
ใช่คือให้เขาเล่นเล่นรับเล่นเล่น
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
รับกระเบื้องเฉยๆแค่นั้นแหละ
ใครแม่ตู่สวยเนี่ย
พี่ตู่อ้วนจังอุ๊ย
ไม่มีอันนี้ไม่มียินดีค่ะมานะเดี๋ยว take care ดูแล
ใช่ นิ้วคือสองนิ้วก็ได้สองนิ้วไม่เกินสองนิ้วอ่ะ
น้องน้องเอน้อง
เพราะว่าไม่งั้น
น้องเอน้องเอกลับเมื่อไหร่กลับกรุงเทพ
เรากลัว ลาบเลือดไล่ลงมาหลุดเนี่ยนะกลัวอันตรายแม่อ่ะไม่ได้นะแม่
พี่อุ๋ยหายเหม็นเปรี้ยวยังอ้าวดอก
พี่อุ๋ยน่ารักจังอุ๊ย
นิ้ว เดียวพอยังไงแล้ววันคือเราแค่การตีแบบว่าน้ำไม่
พี่อุ๋ยใส่เอียมเพิ่ม
ขอบคุณน้องเอมาก
ไล่ย้อนกลับไป
แม่เอใส
ก็เมื่อคืนก็ไปสูจน์เห็นแล้วว่าเหงื่อแตกก็ไม่เหม็นไหมล่ะ
โถส้วมในนั้น
แม่เอใสสวยมากค่ะ
ก็คือมึงไม่ได้ใส่แบบเต็มที่ป่ะ
เสื้อเขาก็ปกติ
เออนิ้วนึง
ชุ่มทั้งตัว
แม่เอใสสวยมากค่ะ
แม่ปะเออตรง
โฟกัสไป
ใส่ใจเอ๋เราจะไปแข่ง
ยาน้ำมันนิ้วนึงแล้วก็ตรงกะ
นี่
ตรงอ่างล้างหน้ามัน
พี่ตู่ ตอนนั่งขนอยู่ก็เพนฉันเหม็นเปรี้ยวไหมไม่
เออบนเออ เออเขาเรียกว่าอะไรอะคือเอียงนิดนึงอะเอียงแบบว่าแบบไม่เห็นอะคือให้
ดี
สวัสดีอาจารย์ดิ้งค่ะ
น้ำมันไหลลง ยามาทั้งหมดอะ
ตัวอะไร
ตอนนี้รออาหารอยู่นะคะ
เออใช่
พี่อ้อแอไปไหนคะ
ทำงาน
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร
พี่อ้อแออยู่ภูเก็ตค่ะ
เพราะว่าเราก็ใช้ ราวผ้าไปก่อนใช้ราวกั้นไปก่อนแต่ถ้า
ขอบคุณค่ะ
จันทบุรีเลิศนะ
ไม่ได้ก็ใช้กระจกกั้นแต่กระจกกั้นนั้น
มีที่เที่ยวอีกเยอะถ้าต้องมีเวลา
มันจะแบบว่า
ใช่แต่ว่ายังไม่ถึงจันทบุรีเลยตอนเนี้ย
ต้องใส่ท่อพลากัน
มาจันทบุรีจะต้องมาสัก3
น้อยมาก
วันสวัสดีน้องทรายค่ะ
ที่มันเป็นกระจก ราวแฟนอะกระจกเจาะราวแฟนอะมันก็
อ๋อ พวกพี่ขึ้นกรุงเทพวันที่
เออ ก็ได้ก็ได้
คืนวันที่18นะคะ คือวันที่18
แต่ว่าไม่อย่าลืมบอกนะว่า
แล้วก็อยู่กรุงเทพอีกที่ 19 20 กลับน้องเอ
พื้นห้องน้ำพื้นถนนอันมันต้อง
กุ๊กไก่โซฮอป
ต่ำพื้นห้องน้ำต้องต่ำกว่าพื้นถนน
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเพื่อกันน้ำไล่ออกไปอะไม่ใช่ว่าแก
จันดิ้ง
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ยืนเดียวหมดเลยตรงทาง
จันดิ้งสาธุ
ที่ตั้งซักผ้าแล้วก็ตรงนั้นหมดเลยไม่ได้นะ
เมื่อคืนไปเขาคิชกูฏกันมาไม่เห็นใครส่งรูปเลยเขาคิชกูฏ
เราเมื่อยขาไม่เมื่อยไม่ส่งเลยอะอยู่ในกลุ่มสุดฤทธิ์
ไม่รูปที่พนมมือ
แล้วมือไหน
ที่ให้ผู้ชายถ่ายให้อ่ะ
ใช่
ก็อยู่ในกลุ่มไงหนูส่งเข้าไป
เหรอ
อืม
เมื่อคืนไปขึ้นเขาคิชกูฏมา
ใช่ ใช่ถูกต้องอย่างละ
ขอบคุณค่ะ
แต่ไม่เมื่อยเกิดมาไม่เมื่อยนะ
วาโยสวยเปรี้ยว
เออไม่เห็นเมื่อยไม่อะไรเลยเฉย
มันดี
ใช่
เดี๋ยวนี้ทางดีขึ้นเยอะเมื่อก่อนนะจะบอกให้ฟังไม่ได้ขึ้นง่ายๆแบบนี้
หรือก
รู้สึกเหมือนตัว็เองแก่ลง
ตรงคอไปนั้น
ว่า
คอบันไดอะไรกันหานั้นก็ให้
ไม่เคยไปเดินทางไกล
ๆจริงๆนะ
ผ้าบาทให้แกให้
สวัสดีค่ะสวัสดี
บนข้างบนมัน
กันนั้นเอาไว้
ที่นคร
อยู่ในสวนสวรรค์น่ะ
กันลื่นอ่ะ
รออาหารอยู่ค่ะ
ข้อบันได
ไม่ใช่พี่ตู่เข้าใจไหม
ทางเดินลงครัวตรงครอบหน้าน่ะ
หมอกมันพัดมาเหมือนไดไออ่ะ
แต่ยังไม่สะพรึง
เออเราไม่ได้ซื้อแต่ว่าถ้านั้นแกให้แกซื้อให้ก็ได้เพราะว่าแกก็ต้องซื้อตรงเรา
นะเพราะว่าคนเยอะ วุ่นวายแล้วก็ ดอกใหม่อย่างเงี้ยมัน
เรือที่ระเบียง
ลำลำไย
เนาะ
แกได้บวช
เนาะ
ไม่มัน
อยู่แล้วไงตรงเราเรือน่ะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวไปสั่งหมูสะเต๊ะไป
ยังไม่แบบยังไม่ศักดิ์สิทธิ์ขั้นสุดอะมัน
มันต้องเงียบๆนะมันกิน
แบบ เออมันดูแบบว่า
ใส่กัน ให้มันเป็น
แบบ
พุทธพาณิชย์เกินไป
แต่ว่ามีคนพูดตลอดแบบว่า
ได้ได้แต่ว่าถ้า
ให้ทำบุญ
ลำไยอ่ะเออให้
แกไม่ทันนั้น
ทำบุญคน
ทำอย่างงู้น
ก็บอกบอย
นี้นั้น
อุ้ย
ให้เขาคู่แบนไปให้ก็ได้
ชื่อนั้นชื่อนี้ขอให้ลูก
สวัสดีค่ะสัตวาสอาจารย์สาธุ
ก็ได้เรา
น้องแก่นสาธุ อัมพรสวัสดีค่ะ
แต่ก่อนเขาพูดเพื่อที่แบบ
ดูกลับไป 20
ให้ไปไหว้ไปแตะ
ได้ค่ะน้องเอเดี๋ยวยังไงเรานัดกันเนาะเราคุยกัน
มันมีคนพูดตรงนั้นที่หนึ่งแล้วก็มี
แค่นั้น
คนพูดตรงทำบุญ
2 นิ้วพี่ไม่ใช่เราลูกห้ามา
แต่ก่อนมันแค่นั้น
และพระเป็นคนมายืนพูดเองเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณพี่
เมื่อแต่ก่อนเป็น
เบียร์คุณแม่ไม่มีเรื่อง18บทแล้วค่ะคุณแม่
ไม่พอทำ
มานอกสถานที่ไม่ได้ค่ะ
ที่เราจะซื้อผ้าคอมานะ
ก็คือตรงที่ทำบุญ
เพิ่งได้เห็นอุ๋ยออกเที่ยว
นะ
ที่เขาให้อ่าน
นางคงสนุก
ชาลีบอกว่า
ชื่อเราแล้วก็
นะคะสนุก
2 นิ้ว
ทำบุญ
ค่ะ
กี่บาทนะ
ตอนนี้รออาหารอยู่นะคะสั่งหมูสะเต๊ะแล้วก็มันเป็นตลา
อ่านชื่อว่า
ดเก่า ของกินอร่อยอยู่
แต่การอ่านชื่อแล้วพูดว่าจำนวนเงิน
ปอเปี๊ยะหมดแล้วค่ะ3 จานสวัสดีน้
กันเพราะว่า แม่มารับลูกพวกนั้น
หน้านะลูก
เออมันเหมือนเป็นงานสีหน้าแล้วเหมือนว่าอีคนที่จะมาทำอ่ะ
องกั๊กใช่ไหม สวัสดีค่ะกุสุมา
กว่าที่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตลาด
20 บาทไม่ได้เลย
จริงให้แบบว่า
นี่ค่ะรออยู่ นี่ค่ะสั่งหมูสะเต๊ะไปน่ากินมากนะคะ
ยังค่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวค่ะของฟรีใช่ไหม
ของดีต้องรอนิดนึงนะคะของพี่ตีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีพี่ค่ะ นี่คือเป็นตลาดนะคะเห็นไหมตามก๋วยเตี๋ยว อันนี้ขนมแห้ง
ไปเดิน
มาก แต่มีแค่น้ำไม่มีแบบ ประกาศความมี
บะหมี่นี่100 ปีเลยนะ
ใช่บะหมี่100 ปีแล้วค่ะ
เขาปีเอง
บะหมี่นานมากแม่
ก็บอกอร่อย
หมูสะเต๊ะกำลังย่างอยู่ที่ไปดูมาแล้ว ขอบคุณมากค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ เมนูยังไม่มารอแป๊บหนึ่งเขาบอกคุณแม่เอใส่สวยมาก เมื่อกี้จริงๆไม่ได้ตอแหล
คนเดียวที่บอกคิ้วสวย
เอาตังค์มายืมหน่อยได้ไหมคะ
คนเดียวกับที่บอกคิ้วสวยใช่ไหม
นี่แค่กี้ใครบอกคุณแม่เอใส่สวยมากพูดสิ
ใช่ไม่เดี๋ยวเราจะมีรางวัลให้ถ้าบอกว่าแม่เอใส่สวย
แม่เอใส่คิ้วสวยมาก
คิ้วสวยหรือหน้าสวยอ่ะดีๆด้วยหน้าด้วยคิ้วกูกำลังเป็นนาคีเต็มที่เลยโอ้โห
คิ้ว
ของหน้า
ไม่ใส่สวย
เป็นยังไงคะสำหรับทริปจันทบุรี
10 10 10โอ้ยแกมันมีแต่ของกินน้ำหนักคงไม่เหลือกลับไปต้องโยคะ
แต่แล้วถ้าไม่ได้ไกด์สาวที่ดีก็ไม่ได้นะ
สาวที่ดีคืออะไร
ไกด์สาว
ไกด์สาวเนี่ยไกด์มาราตรีของเรา
เดินวุ่นวายอยู่
เดินอยู่
อันนี้
พี่มาราตรี
หมดไปแล้วค่ะปอเปี๊ยะหมดไปแล้วปอเปี๊ยะสด
นี่เขาถามว่า
แนะนำไกด์สาว
ถ้ามาจาน แบบว่าตกรถตกลาเด็กหนุ่มนะเด็กหนุ่มอายุ20 ถึง 28 ปีนะ
อุ้ยขอ
เขาชอบข่าวมวยสวยสวย
ขอในชีวิตเนาะยังไม่เคยมีอะไรกับเด็กต่ำกว่า18เลยขอสักคนหนึ่ง
เจ๊เข้าคุกนะ
ปวีนาก็ต้องคุยกับเจ๊สักพักล่ะเจ๊รักเขา
เจ๊เขาคงไม่ได้คุยเราเข้าสั่งเตก่อนเจ๊
หรอ แต่พอดีแบบว่าไม่รู้สิ
ไม่แต่พูดตรงๆเอาพูดตรงๆเลย
เอใส่ต้องเคลียร์
เด็กไม่ถึง18นี่ถาม
เป็นยังไงคะ
เอาพูดตรงๆเลยในอดีตเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วก็เคยกิน ถามว่าอร่อยไหมไม่อร่อยไม่ชอบ
ทำไมคะ
เพราะเด็กตัวผอมไม่มีกล้าม
มีกลิ่นตัว
เด็กตัวผอมไม่มีกล้ามแล้วก็ที่สำคัญนะประสบการณ์เขาน้อยพอประสบการณ์น้อยปุ๊บเขาก็จะเอาแบบแรงต้องแรงต้องเลือดออกในความทัศนคติของเด็กผู้ชายนะเจ๊จริงๆที่หนู เอาอันนี้มาให้แก้ว
ครบคนเลย
เอาครบคนเลย ต้องเลือดออกต้องแรงต้องถ้าความคิดผิดๆของเด็กผู้ชายในตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็จะไม่มีความสุขเพราะเขาตะบี้ตะบันเอา
อยากเป็นโดนตะบี้ตะบันไม่เคยแบบว่า
แล้วพอถลกลงมาไม่ต้องสืบกลิ่น
อุ้ยอีกแล้วใช่ไหม
อุยซีนีมาเจเห็นไหมดังนั้นเอาที่ประสบการณ์ดีกว่า
ลูกต้องเบาด้วยลูกเพราะนี่ตลาดลูกตลาดเช้า
25 อัพ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ก็อยากฟังกันนักไง18บวกก็จัดให้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ใจเมืองพี่เอง
เมืองไทยเอาไหมเอาไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ใจใครจันทบุรีเมืองของมารตีเองค่ะ
<laughs>
ใครมีอะไรโทรหลังไมค์ได้นะ
พี่ทำไมเจ๊วาโยหน้าตึงเลยครับพี่
ใครคะ
เจ๊วาโยหน้าตึง
ก็เราที่โรงแรมนอนดีมาก
ไม่มึงกินอาหารทะเลใช่ไหมหน้ามันเลยตึง
ใช่ บวมอาหารทะเล
ฮะ
บวมอาหารทะเล
ไม่แต่ยอมรับดีใจเพื่อนสาวสวยขึ้น
สวัสดีพี่เอสายจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะเมื่อ
สวัสดีค่ะ
เออ
คืนเจอคุณแม่คุณพวกคุณแม่คุณแม่ที่เขาคิชฌกูฏด้วยค่ะ
อ้าว
เฮ้ยจริงเหรอ
เอสายเป็นไงเขาคิชฌกูฏ
นี่เมื่อวานขึ้นเขาเคสกุลผู้ชายกินดีหลายคน
เออ
อ้าวงั้นเลยเหรอ
ให้คะแนนให้คะแนน
อุ้ยไม่คือเขารวมทั่วทั้งประเทศไทยแล้วเขามาไง
อืม
เขามาเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือการวัดใจในที่นี้บางคนเข้ามาเป็นคู่ไง เราเห็นว่าเขาจูงมือกันขึ้นไปผู้หญิงผู้หญิงบอกว่า คือผู้หญิงเราจะสามารถเช็คว่าผัวเรารักเราไม่รักเราก็ตรงขึ้นเขานี่
ขอบคุณค่ะพอแล้ว
เกี่ยวกับตรงไหนคะเจ๊
แหละ ก็เวลาเราเหนื่อยไง
ผู้ชายขอซองน้
ไม่เวลาเราเหนื่อยเราเดินขึ้นไม่ไหวจะเป็นลมไงแล้วก็ลงไปข้างล่างโดยไม่รู้
อ้าวแล้วที่เราเห็นที่ว่าผัวเมียคู่หนึ่งเขาเดินมาแล้วแบบเมียบ่นว่าเหนื่อยแล้วเขาดุเมียเขาว่าห้ามบ่นว่าเหนื่อยคือ
ผู้ชายจะช่วย คือเขาบอกไงว่าจริงๆแล้วการขึ้นเขาคิชกูฏห้ามบ่นว่าเหนื่อย
เพราะว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกัน
ไม่ดีไงเจ๊ แต่คือ
มันเหนื่อยนะ
อุปโลกกุศโลบายไปเองหรือเปล่าขนาดเราเป็นนักกีฬาเราเป็นคนออกกำลังกายเรายังแบบว่า อย่างเงี้ย
หันมาก่อนค่ะ FC เอใส่ทุกท่านนะคะฟังดิฉันให้ดีๆนะคะอีเอใส่จะอยู่คู่ฟ้าดินจนอายุ 99.99 ปีค่ะนางแข็งแรงมากนางเดินขึ้นเขาแบบว่าพุ่งพรวดถึงแบบว่า
แข็งแรงจริงไหมเจ๊ แบบไม่มีหยุด
ตรงรอยพระบาทโดยไม่หยุดค่ะ
ไม่เคยพักเบรกค่ะขึ้นเขาคิชกูฏแบบไม่เบรก
เขาบอกว่า
ไม่เบรก
ไม่ มีการย่องหรือว่าหอบแหกๆเดินอย่างเดียว
เจ๊เอสายไม่โป๊ะเหมือนนีว่ะ
ใครนะ
มีคนบอกเจ๊เอสายไม่โป๊ะเหมือนนี
เหมือนนีเลยเหมือนนีแก่ๆหรือเปล่า
อีนี่คบไม่ได้แล้วนี่โป๊ะใช่ไหม
ไม่มีแต่คนบอกว่าพี่เอใส่เหมือนผู้หญิงเหมือนผู้หญิงแหละผู้หญิงเฒ่าผู้หญิงแก่
แล้วพกช่างแต่งหน้ามาด้วยทำไม
แห้งหมดเลยที่มีน้ำด้วย
แห้งหมดเลยค่ะเหมือน
ได้ค่ะ
แห้งหมดฮะ
กันจะได้เร็วๆโอ้
พกช่างแต่งหน้ามาด้วยไม่แต่งหน้าบ้างอะลูก
คนไหน
นี่ไงช่างแต่งหน้า
ไม่เขาบอกว่าคนหน้าตาธรรมดาจะแต่งหน้าสวย
เอาอีกแล้วถ้าไม่ได้อยู่ในกล้องล่ะ
มึงเอาตรงๆไหมช่างแต่งหน้ายิ่งหน้าเหี้ยยิ่งแต่งหน้าออกมาสวย
แต่งหน้าคนเฮี้ยมากก็ยิ่งสวยเข้าไปอีก
นี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมช่างแต่งหน้าสวยๆคนเขาไม่ค่อยเชื่อถือ
นุ้ย สวยสวยขึ้นมาเลยสวยขึ้นมาเลยอีดอก
ลูกค้าไม่ค่อยเชื่อถือเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่างแต่งหน้ามันสวยไงมันแปดตัวมันคงสวย
ฮะ อ่ะขำๆไง
แต่วันนี้เรามาจันทบุรีได้อิ่มทั้ง
นึกบอกขำๆไหมเหรอ ไม่ขำสวย
บุญ อิ่มทั้งท้องเนาะ
ชอบชอบชอบ
ใช่
มา
ให้แบบ
ค่ะ
จันทบุรีเนาะ
ว่ามาสุขทุกวันที่
10 10 10
เป็นไงครับ
จันทบุรี
เลิศมาก
กพจันทบุรีเป็นไงบ้าง
เอ
ำต้องขอขอบคุณพี่มาลตีนะคะ
อหมายเลข7
ขอเสียงปรบมือค่
ไกด์สาวบ้านเราเอง
ชื่นใจ
ะ
ค่ะนะคะ
เนาะชื่นใจเพราะว่าอร่อยไหมอร่อยไหมอาหารอร่อย
อร่อยพี่มานตีหมีมันวาวนะเขาเป็นไกด์สาวของเรานะคะ
อืม
เขามารับ
อาหารให้เท่าไหร่อาหารให้เท่าไหร่
อาหารไม่เท่าไหร่แต่น้ำใจให้10
อู้
อ่ะเป็นไงครับก๊อฟเจี๊ยบเป็นไงบ้าง
สะพรึงมากค่ะ ถูกชิปมากแบบ
เนาะ
ถ้ามากันเองก็ไม่ได้เท่านี้เนาะ
เลิศมาก ใช่แล้วก็ไม่ถึงขนาดนี้อะเนาะ
นี่อุ๋ยมึงเอาตัวทอดเลยแล้วก็มานี่ทำไมไม่ทอดบ้างล่ะ
เจ๊เก๋อเนินโพคุณลงทุเรียนแบบว่า
ทอดกระถินไง
โอ้โห จัดให้
เสียดายที่ปูไข่นึ่งไม่มีเนาะ
ปูไข่วันนี้เราไม่ได้กิน
โทรไปหาแล้วมันไม่ใช่
ใช่
โทรแล้วพี่ตีก็โทรให้แบบ
นั่นเอ๋ ตลอดเลยค่ะ
ตลอดเลย
วันนี้เราก็เลยมากินอาหารท้องถิ่นใช่ไหม
แต่เช้าเลยเจ้ตื่นมาปูไข่
ใช่อาหาร
กินยำ
มา
ท้องถิ่นตามตลาด
แล้วไงก็เลยอยากกินนึ่ง
จริงๆการทอด
ทั่วไป
มะม่วงมี
กฐินนี่ไม่ใช่ฟรีใช่ไหม
ไม่ใช่ จ่ายเงินเหรอ
ต้องจ่ายเงินให้ด้วย
น่ารักทุกคนคุยกันสนุกดี
ใส่เงินให้เขาด้วยเหรอ
เกี่ยว
อันนี้อุ๋ยค่ะ
อุ้ยสวัสดีก่อนเร็ว
เมื่อคืนนาง
ทานมังน้อยมาก
อาบน้ำฝนเปียกขึ้นไปบนเขาคิชกูฏ
คุณไม่น่า เอ๋แกน่าจะโทรไปบอกเจ๊ลิก็ซวกลงตึกออเทิร์ดเป็นกลัวเจ๊จะตาย มันดูนะ
ใช่เหรอ
มันดูไง มันดูไงว่า เราไปตรงไหนแล้วนี่เป็นคนกล้ามั่นใจเพราะนี่
รับ FC ลังปางนะคะจ้า
กูต้องรู้นิสัยที่พูดตรงๆแล้วพูดกับไอ้อย่างนี้มันก็จะถามว่า
รอก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วก็หมูสะเต๊ะ
พูดยังไงไอ้ข้าว
หมูสะเต๊ะทำไม
มึงไม่ได้เป็นเจ้าของกูเข้าทุกที่
ไม่ สมัยก่อนนางเป็นคนสวยมากเจนางสวยมากและนาง
โหดที่สุด
เป็น และนางเป็น
ขายดีขายดีแถวนี้
นางเป็นคนที่ไม่
รักทุกคนเลยค่ะหน้าสวยขึ้นแล้วจะทอมจ้า
ยอมแพ้
ตรงฟางอะไรอย่างนี้บูรพาไม่แพ
อ้อย พี่โยหนูได้ปฏิทินแล้วนะคะขอบคุ้ณมาก
อยู่บนโลก
โอเคสวยไหมปฏิทิน
นางอายุเท่าหนูนะน่ะ
เนี่ย
ตอนนี้เวรกรรมถาโถมนาง
นั่งอยู่ไหน คุยได้
สวัสดีจ้าออเรนจ์ พี่วาโยชอโชว์ของอร่อยหน่อยไม่ อาหารยังไม่มาเลยขอบอกอาหารยังไม่มาสั่งไปแล้วคนเยอะมากพี่เอก็พี่เองามคิดถึงทุกคนค่ะสวยทุกคนเลยค่ะ จริงๆเหรอตอแหลหรือเปล่าเนี่ยตรงไหนสวย
นางมุ่งเขาควรนาง
อันนี้โชว์ตลกค่ะจะไม่ได้สวย
ไม่ใช่อย่างนี้
นอกถ้าบอกว่าน่ารักอะไรเงี้ยได้อยู่
สดเถียงสุด
ฮะ
อยู่แอปอ่ะ
แล้วเราไม่ถ่ายไลฟ์สดเถียงสุดนี้นึกว่าไม่
ฮะ
อยู่แอปอ่ะ
สวย
อ่า นะคะ
เยอะ
เขาบอกมีคนบอกอุ๋ยสวยอ่ะว่าคิดว่าไงคะ
แล้วไปแล้วเวลาไปมาไปหลง
ปลอม
บล็อกเฟซบล็อกเฟซตัวนี้
ที่ประสาทแดก โอ้
อุ้ยสวยจริงๆเป็นคนน่ารักมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนฝูงมีน้ำใจ
อย่าไปทักอ่ะ มันไม่ได้
เพื่อนร่วมห้องนะนอนด้วยกันอ่ะ
เด็กแบบนี้ครับเจี๊ยบอย่างนี้เจ๊ดีใจที่หนูมีอย่างนี้นะเจ๊บอกมาตลอดหนูโชคดีที่
เพื่อนร่วมทำงานเขาด้วยเขาก็เป็นคนมีน้ำใจคนหนึ่ง
ทำไม
เจออีเอใส่
ถ้าไม่รู้จักอุ๋ยจะแบบว่าไม่ถูกต้องนะคะ
บอกเลยเป็นคนอื่นก็ปูดมือเยอะ
แล้วทำไมพี่ตู่ต้องมี
แล้วมึงไม่ได้เกิดกันแบบ
ชอบ
แบบว่า
นั้น
พี่ก๊อฟเพนว่ะ
กัดเวลาพูดกัดฟันด้วยอ่ะ
เราโตมาจากไอ้พวกกระเทยรุ่นนั้นรุ่นนี้เราด
ดีค่ะพี่โยหน้าแตกลง
การ
ู
เลยจ้าหน้าเด็กลงเลยน้องเท่กิน
จริงใจอันดับหนึ่ง
เจ๊ชอบหนูตรงไหนหนูเหมือนเจ๊ตรงที่ไม่
นี่เสร็จไหนต่อ
อุ๋ยไปนั่ง
คือดี เจ๊ดีกว่าหนู
กินนี่เสร็จเราก็จะไป ที่ระยองต่อค่ะ ไปซื้อของ
กระเทยมันไม่จำเป็นหรอกเรื่องเงิน
แอนแอบไปบ่อบอกแม่เลยค่ะ
อยู่ก็ใจสิบ้าๆบอๆแต่ว่าเราคุณรู้เราก็อยู่กับเราได้
แอนแอบไปบ่อบอกแม่เลยค่ะน้องอุ๋ยแต่งหน้าแล้วน่ารักมากค่ะ
ใครแต่งหน้า
พี่โยดูเด็กนี่ไง น้องอุ๋ยหน้าใสมากๆผิวเลิศๆพอกับพี่เอใสเลย
ฮะอะไรนะ
สวยพอกับเอ๋ใสเลย
คุยใคร
นี่ไง
ไม่อยู่จริงๆมันเป็นคนน่ารักนะ
ดีค่ะพี่วาโยน้องอุ๋ยหน้าใสมากๆผิวเลิศเลิศพอกับพี่เอ๋ใสเลยมาแล้วเปล่า อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวแม่ชิมก่อนนะ
อ่ะพี่โดโช
เออ
นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
คนไหนอายุเยอะกินก่อนแล้ว
อันไหนอะเกี๊ยวอะ
ไอ้นี่เส้นหมี่เส้นหมี่ทำเองใช่ไหมครับหมี่
บะหมี่แห้ง
ใช่ใช่อ่ะลอง
อ๋อเส้นหมี่ทำเองเหรอครับพี่ตี
มีแต่เส้นหมี่อย่างเดียว
เขาบอกร้านนี้เป็น100 ปีเหรอคะ
สั่ง แปะเอาแปะตายไปแล้วไง
ก็หมี่แห้งอร่อยอร่อยอยู่แล้ว
เป็นไงล่ะ
เป็นยังไงเอ๋ลูก
ปรุงแบบว่า
ไม่ต้องปรุงจ้ะ
เอาตรงนู้นเลยค่ะ อืม
อร่อยเลย
ขอมีกรอบเยอะๆนะคะอ่ะเด็ก
ดีค่ะทุกคน บะหมี่หมูแดง
ๆเป็นไงล่ะคือบอกต้องมากิน
เป็นไงจ๊ะ
แล้วเดี๋ยวหมูสะเต๊ะอีก
ไปเคลียร์นี่ มีแต่คนบอกให้ใจเย็นๆไปเคลียร์เลย
บอกไปเลย
ไม่มีไงเมื่อวานอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เติมนิดนึงต้องเติมเครื่องนิดนึง แม่คล่องแม่คล่อง อยากนี่รอกินไอ้นี่มากเลยนะ หมูสะเต๊ะ
นางเมาแหละเมื่อคืนเนาะ
เราไปกรุงเทพเราจะเข้าไปประตูน้ำไหม
คนเขาก็ต้องอยากรู้
จะไม่เนาะน่าจะไม่อ่ะ
เวลาที่ไหนล่ะไม่มีเวลาเลย
เขาก็ต้องรู้ถึงเบื้องลึกว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ไม่พี่กินที่นี่ตั้งแต่ป.4 ป .5 ตั้งแต่แบบว่าวิ่งไป
แต่เราโชคดีมาจันทบุรีอากาศ มันเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ร้อนมาก
ไม่ร้อนมาก
เออเขาเห็นพี่ตั้งแต่พี่เป็นเด็กผู้ชายแล้วพี่ก็กระโดดเรียนมากินมาอะไรอย่างเงี้ยเองพี่เป็นคนเด็ก
ไม่ร้อนมาก
อืม
เรียบร้อยมาเลย
นี่
โวยวาย เป็นไงคะ
เส้นเขานุ่ม เส้นอร่อย อ้วนค่ะนะ ขอบคุณค่ะ นี่เส้นเขาอร่อย อันนี้คือเกี๊ยวว้าย
เอามีกรอบใส่ พี่กลัวถูกพี่ด่าไงเอาใส่มีกรอบ หยิบเลย
เจ๊เหมือนเกี๊ยวเลยอ่ะ
ไม่ใส่อย่างว่ากินกับหมี่แห้งคลุกคลุกคลุกจะเอาหน่อย
พี่อุ๋ยหน้าใสมากใช้ครีมอะไรคะ
ใส่อีก มันจะคลุกได้ไม่ชอบกินหมี่กรอบอ่ะ
เวเทอมค่ะ
ตายแล้วแบบนี้มันเรื่องจริงเนาะ คนชั่วย่อมได้รับผลกรรมของความชั่วจริงเนาะ
คิดถึงแม่ตู่คิดถึงทุกคนเลยค่ะ
ดูในเว็บนะ
สวัสดีค่ะพี่กิฟต์
คอควายสระอีชอช้างกอไก่สระอูตอกระต่าย
แต่งหน้าเบา
ดูในเว็บไม่เห็นมีคนจะเจอแบบนั้นเลย
เดี๋ยวรอหมูสะเต๊ะมาก่อนนะคะ
นางดังอาเรื่องแรกๆนางบอกพี่มาลาตีดันสิแต่วันนั้นกูบอกกูอย่างเงี้ย
กอไก่สระอู
แล้วพี่มาลาตีไปตรงนี้ทำไมอะใครเขาให้ใครไปเรียก เอหนูต้องฟังน้องอย่าง
คิดจะกูด
หนูเข้าใจคำว่าความมั่นใจในตัวเองไหม
ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าคิดจะกูดนะ
แล้วก็กูด
แต่จริงๆมันเขียนว่า
แต่คนสมมติคนจะพูดว่าคอชกูดนะคอ
ที่ พี่มี แล้วพี่เข้าโรงแรมมาไหนไม่มีใครเคยขอบัตร
คิดจะกูด
ที่ได้ยินอ่ะคิดจะกูดคิดจะกูด
ประชาชนพี่หรือพาสปอร์ต
คิดจะกูด
แต่จริงๆมันเขียนว่าคิดจะกูด
เมื่อก่อนฉันเข้าใจว่าเป็นคอชกูด
อืม
อยู่อำเภออะไรนะคะของพี่เจ้ากูดนะคะพี่ อำเภออะไรนะคะ
อำเภอเมืองไหม
ไม่เมืองนะ
นายอามมะ
นายามันใกล้ระยองมาก
นายอามเพราะนั้นเป็นภูเขาอะ
ได้ค่ะ
แล้วนางก็ตกใจ
อร่อยอยู่
แล้วพี่เป็นอย่างนี้เขาเรียกอะไรอ่ะมันแบบ
บาง
สด
ความมั่นใจในตัวเองนะเรามีเยอะเอ๋แล้วเราไม่ได้เป็นกาดตัวเองเราหรอกไปไหนเราก็กลางวันดีทำเราก็
คนก็เขียนคิดจะ เนี่ยเขาเขียนอย่างนี้หมดเลยอ่ะ
คิดจะกูด
เดินลงมากินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
แล้วนางตกใจพี่เป็นอย่างที่คนอยู่ถึง7วัน
มีคอกระชวยด้วยอ่ะ คอกระชวยด้วย
เจอแขกเจออะไรอย่างเงี้ยแต่มันผ่านอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมพี่แบบเขาบอกเออต่างคนต่างอยู่กันเนาะ
สรุปเขียนอย่างอ๋อนี่ไง
ใครใครอยู่กันเนาะมันแบบไม่ผิดเนาะพี่ก็ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายเรื่องพี่แล้วพี่ไม่วุ่นวายเรื่องใคร
ปะ
เพราะพี่ซื้อตั๋วมาพี่บินมาคนเดียวพี่ไม่ได้ต้องการเพื่อน
นี่ค่ะ
ว้าย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ค่ะ
อ่ะสาว
พี่เป็นคนอย่างนี้ เพราะพี่จะดูเด็ก แหม่เราอยู่ในวงการ
น่ากินเลยแม่
แต่ทำไมในนี้มันเขียนอย่างนี้
นักเลงเล่นไพ่ทำอะไรเราเจอมาเยอะ
หน้าเราเป็นคนที่น่าเกลียดมาก
ผิวพรรณนางดี
ต้องปรุงไหมไม่ต้องปรุงก็ได้
ๆปรุงนิดนึงอร่อย
ผู้หญิงทุกอย่างหน้าเขาไม่กินเจ๊
ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำซุปหรอ
กระโหลกกระโหลกเป็นผู้หญิงหมด แล้วมันได้ไงกันอยู่เนี่ยงงมาก
มัน
เปล่าเปล่าค่ะ ไลฟ์สดอยู่ป่ะ
สด
กูตายแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ยินค่ะ
แสงโอเคเปล่า
ต้องรอหมูเขาบอกว่า
เราหมูสเต๊ะ
หมูสะเต๊ะอร่อยมากค่ะร้านนี้
เดี๋ยวก่อนเขาอะใคร
ใครอ่ะ
เขาอะใคร
นี่ไงสัสิประภาสัสิภาศสีประภาอีสีประภาบอกว่า
เขาอยู่จันทบุรีเหรอ
วันนี้มาเที่ยวหาดเจ้าหลาวเปล่าคะ หมูสะเต๊ะอร่อยมากค่ะร้านนี้เข้าอยู่จันทบุรีแหละ
ไม่ต้องบอกให้คนนั้นมาจ่ายให้เราด้วย
พี่ปีคะเขามีน้ำซุป
สวัสดีพี่ปูค่ะ สวัสดีนะคะพี่กิฟต์ทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะพี่กิฟต์คาลิปโซ หนูกินประจำ
อยากปรุง เลยมาตีนี่
ต้องปรุงนิดนึงก่อนโอเคแก
หมูอร่อยไหม
ดูวันนี้
ใช่
มีแห้ง
หมีต้องให้ฮกเกี้ยน
เที่ยงอร่อยกว่า
หมีต้องให้ฮกเกี้ยน ฮกเกี้ยนก็ต้องรับพึ่งเมีย
เอ๋เอา
แต่แต้จิ๋วอะแต้จิ๋วจะต้องเป็นเกี๊ยว
เดี๋ยวให้คุณแม่เขาทานก่อนเขาเป็นเทพแล้วลองจุ่มสักคำหนึ่งเอ๋เอาเอ็มนี่จุ่มสักคำหนึ่งแล้วเอ๋จะรักพี่
เกี๊ยวน่าจะอร่อย
พี่อุ๋ยน่าเครียดจังเลยนางหิวค่ะ
ชิมซิอร่อยไหม
นี่
พี่ตีหมีมันวาเหมาะกับตำแหน่ง PR ประจำจังหวัดจันทบุรี
เล็กกงไหมอ่ะ
นางเลิศค่ะ
นี่พี่เอ๋เขาเรียก
แม่อีไซ
มาแล้วนะคะ
ของหนูจ้า
พี่เอาน้ำซุปมาให้นะคะ
หนูจ้าแม่
ไม่มาละ เดี๋ยวต้องให้คุณแม่เขาทานก่อนเดี๋ยวแบบว่าเขาโกรธเดี๋ยวเขาไม่มาจันทบุรี แฟนคลับเขาเยอะแยะคนเนี้ยกับทองวาโย
เขาบอกหมูเต๊ะอร่อย
อ่ะ
โอ้ยเจนี่เขาใช้เนื้อสันเลยเนี่ย
ไม่รู้หาต้องลาทาน
ชิมก่อนนะ
มันก็เป็นของดีเมืองจันทร์เลยล่ะ
กี่ถ้วยดีคะหมดเลยนะ
หมดเลยค่ะ เป็นไงคะ
เริ่มอิ่มก๋วยเตี๋ยวแล้ว
พี่ให้ทำหล่นค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เป็นไง บอกแล้วถ้าไม่มาจะเสียอุ้ยเอาอันนี้ไงเจ๊ยังใส่ไม่ได้ใส่อย่างนี้เจ๊ใส่อย่างนี้เลยนะเจ๊กินตั้งแต่เด็กเลยนี่ อร่อยมาก เขาไม่ให้ใครนะปกติ
จริงเหรอเจ๊
เป็นไงครับพี่เอ๋
โอเคนะคะเดี๋ยวเราเก็บไลฟ์สดไว้ไปถ่ายที่เอ็นหอยย่างดีกว่านะคะ ให้ดูหมอ ไปแล้วค่ะ
เป็นไงครับพี่เอ๋ใส่